สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นวันที่มาดามแป้งท่านได้ แจ้งไว้นะครับเมื่อตั้งแต่คืนก่อนนะครับว่า วันนี้จะมีการประกาศนะครับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง นะครับเปลี่ยนแปลงนโยบายสำหรับทีมชบาแก้วทุกรุ่นอายุนะครับ ด้วยนะครับความผิดหวังตั้งจากการตกรอบนะครับชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียในการพ่ายแพ้อินเดียแล้วก็หมดสิทธิ์ที่จะไปฟุตบอลโลก ของทีมชบาแก้วของเรานะครับในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งทำให้แฟนบอลไทยทั่วประเทศก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะมาดามแป้ง ท่านผิดหวังอย่างมากแล้วก็ ความจริงแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย เรายังมีทีมชาติไทยชุดใหญ่หรือช้างศึกของเราซึ่งกำลัง อยู่ในทัวร์นาเมนต์นะครับเมเจอร์ก็คือชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกอยู่ ซึ่งเรากำลังตกอยู่ในสภาวะอันตรายนะครับพอสมควร เพราะว่านะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ย นะครับไปพลาดท่าแพ้ให้กับเติร์กเมนิสถาน จุดนี้เป็นจุดสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหกเนี่ยเราก็พลาดไปแล้วนะเราตกรอบไปแล้ว เราเหลือฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ซึ่งจุดนี้นะครับถ้าจะพูดถึงฟุตบอลโลกมันสำคัญมากครับเราปฏิเสธเรื่องนี้ไม่ได้เลย และเรานะครับจะต้องทำทีมเพื่อจะต่อสู้กับชาวโลกเขาให้ได้ครับเพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศเอกราช เสมอกันนะครับมีศักดิ์ศรีเท่ากับญี่ปุ่นเท่ากับอังกฤษฝรั่งเศสทุกประการครับ ดังนั้นนะครับเราต้องมาดูนะครับว่าตอนนี้เราเกิดปัญหาอะไร ปีที่แล้วนะครับโค้ชอิชิมาสร้างความหวังในการทำทีมใช้แท็กติกนะครับที่ทันสมัย นะครับทำให้เรานะครับเดินมาในทิศทางที่ถูกต้องทำให้ ranking ฟีฟ่าเราขึ้นมาถึงนะครับอันดับ top ร้อยของโลกได้อย่างนะครับน่าชื่นใจ ทำให้เรามีความหวังแต่หลังจากที่เราตกรอบนะสิบแปดทีมสุดท้ายคัดเลือกฟุตบอลโลก นะครับผมเองนะก็คาดหวังว่าอิชิเนี่ย จะเสริมนะครับทัพทำให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราแข็งแกร่งมา ช่วงนั้นนะครับผมยังไม่ได้พิจารณาอย่างรอบด้านมากพอ แต่นาทีนี้เนี่ยผมต้องกราบเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพไปเลยครับว่า ผมดูรอบด้านแล้ว นะครับการทำทีมลักษณะนะครับลองตัวผู้เล่นและยังแบรดของอิชิ ตลอดระยะเวลาจากปีที่แล้วนะมาถึงตอนนี้เกิดนะครับข้อสงสัย นะครับให้กับแฟนบอลไทยตลอดมาเราไปพ่ายแพ้ฟิลิปปินส์นะครับไปพ่ายแพ้เวียดนาม ทำให้หลายๆคนเนี่ย นะครับรู้สึก ผิดหวังนะครับแต่ทุกคนก็เข้าใจว่าอิชิกำลังทำทีมสร้างทีมอยู่ แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อคำว่าสร้างทีมสร้างทีมเนี่ยมันไม่เอะใจผมถึงตอนปีใหม่ ซึ่งนะครับปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า มาเนี่ย January มาเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ทีมไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ยจะต้องก้าวสู่ทัวร์นาเมนต์เมเจอร์แล้วครับ ครึ่งปีที่ผ่านมาปลายปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย สมควรจะเพียงพอในการที่คัดเลือกตัวนักเตะแล้ว นะครับความหวังผมนะจะได้เห็นเอราวันกาดิเย่อาจจะได้เห็นจูดเบล แฟนบอลไทยทุกคนก็คิดอย่างนั้นแหละครับว่าปีที่แล้วเนี่ย ทีมของเราเนี่ย นะครับ ในการแข่งขันชิงแชมป์ชาติเอเชียและคัดเลือกฟุตบอลโลกอ่ะ ทีมเราเนี่ยยังขาดนักเตะที่แข็งแกร่งมาก นะครับไม่ไม่ไม่เพียงพอนะจะมีเพียงนะครับเจ้าแบงค์เจ้าเช็คนะครับมีพี่เจมาบ้าง นะครับมีนิโคลัสมิเกลสัน ด้านหลังเรามีเอเลสดอลเลาะแล้วก็เสริมมาระยะหลังก็มีโจนาธานเข็มดี ล่าสุดก็เสริมเบนเดวิดเข้ามา แต่นะครับ ถ้าเราประเมินดูดีๆแล้วเนี่ย เท่านี้เพียงพอหรือไม่ที่จะไปฟุตบอลโลกหรือเข้ารอบสำคัญในฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ยังไม่พอครับ ถ้าเราประเมินแล้วเรายังไม่พอแล้วถามว่าเราหมดหรือยังนักเตะเรายังไม่หมดครับ เราเหลือนักเตะอยู่โดยทั่วโลกผมก็หวังนะผมทำเรื่องเอราวันมาตั้งแต่ปีใหม่มาเลย แต่ปรากฏว่าผมผิดหวังมากนะไปดึงเอราวันดึงซินวาแม็กเซสต่างๆเนี่ย ลงมาเล่นในรุ่นเยาวชนครับ เราทำกรอบมาตรฐานที่ค่อนข้างที่จะแปลก โดยนำนักเตะโปรไฟล์สูงจากยุโรปมาเล่นในทีมเยาวชน ตอนนี้ผมเริ่มเอะใจแล้วครับว่าอ้าวก็แสดงว่าสมาคมเราเนี่ยอ่านพีระมิดสองยอดไม่รู้เรื่องแล้วสิครับ ไม่รู้จัก Quaternity สี่ข้อของญี่ปุ่นแล้วสิ เพราะว่าข้อที่หนึ่งทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย ก็คือต้องเป็นทีมโปรครับญี่ปุ่นเนี่ย โมริยาสุเขาเรียกนักเตะจาก ต่างประเทศเข้ามาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากยุโรปอ่ะ และการเรียกไม่ใช่เรียกแบบชั่วคราวหรือเรียกแบบ นะครับมาแก้ปัญหา แต่นี่มันคือวิธีการหลักของทีมชาติญี่ปุ่นเลยในการขึ้นไปสู่อันดับหนึ่งของเอเชียและไป ต่อสู้ในระดับโลกณวันนี้เขาใช้นักเตะอย่างมิโตมะคูโบะนะครับมินามิโนะ ที่เขาเรียกมาจากยุโรปทั้งหมดเลยครับ ยี่สิบสอง ตัวผู้เล่นมาจากยุโรปหมดเลยครับ นะครับสิบเก้า ตัวผู้เล่นมาจากยุโรปแล้วแต่แมตช์ ที่เขาเรียกมาได้ ส่วนนักเตะมาจากเจลีกเนี่ยในชุดใหญ่เขาก็ใช้เพียงสี่คนไม่เกินสี่คนห้าคนเท่านั้นเอง จะเห็นว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เพียงสิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาใช้นักเตะจากเจลีกผมก็เลยตาสว่างครับ หันมามอง Quaternity สี่ข้อของ Japan Way ในข้อหนึ่งก็คือการทำทีมชาติชุดใหญ่ให้ดีที่สุดแข็งแกร่งที่สุดของญี่ปุ่นนะ ตรงกันข้ามครับ ของเราเนี่ย เราดันนักเตะที่มีโปรไฟล์สูงจากเอราวัณนะครับอย่างแม็กเซสลงไปทีมเยาวชนโดยมาพูดถึงเรื่องอายุ นะครับโดยเรานะครับ ไม่พยายามทำทีมไปในรูปแบบสากลอิชิบอกว่าจะทำทีม young blood เพื่อมุ่งสู่ฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ แต่เรากลับมาดูอายุนะครับ แบบไม่คำนวณนะครับว่าเราจะไปฟุตบอลโลกปีไหน และเราไม่ได้แบ่งการพัฒนาเยาวชนออกจากทีมชาติชุดใหญ่ อิชิยังคงดึงนักเตะนะครับในเกรด B เกรด C ขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ดึงนักเตะภายในขึ้นมาเต็มทีม ในขณะที่เราก้าวเท้าเข้ามาสู่ทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ โอกาสของเอราวัณควรจะได้เข้ามาร่วมเล่นเล่นกับทีมชาติไทยเขาอายุสิบเก้าปีเขามีสิทธิ์จะไปฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ และเขาอยู่ที่ ลีกฝรั่งเศสซึ่งเป็นลีกท็อปของโลกอ่ะ แต่เรากลับดันเขาลงไป ยู ยี่สิบสาม แล้วก็ไปดึงนักเตะนะครับที่อยู่ ยู ยี่สิบสาม ซึ่งยังไม่มีประสบการณ์ในระดับนานาชาติเพียงพอขึ้นมาติดชุดใหญ่ นี่เป็นสิ่งที่ผมแปลกใจอย่างมาก ในขณะที่เอราวัณเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาร่วมกับ ยู ยี่สิบสาม เขาเพิ่งแข่งกับ Nottingham Forest มานะครับ ในการชิงถ้วยพรีเมียร์ลีกอินเตอร์เนชั่นแนลคัพนะครับเขาแข่งอยู่ตลอดเวลาครับเขาได้รับบาดเจ็บจริงครับช่วงเดือนมกราคมต้นปีแต่เขาบาดเจ็บเพียงหนึ่งเดือนที่เหลือเขาก็ซ้อมอยู่กับชุดใหญ่ ซ้อมกับเนมันยาแมตติสนะครับซ้อมอยู่กับนักเตะอย่างแชกีซ้อมอยู่กับนักเตะอย่าง ทีมชาติฝรั่งเศสอย่างลากาเซต หลายๆคนครับเขาซ้อมมาตลอด และเขาได้ลงแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆด้วย แต่เราเอาเข้ามาติด ยู ยี่สิบสาม และยังไม่มีวี่แววว่าเราจะนะครับสเกาหานะเรียก แอนเดรียสคอกมานะครับเราไม่มีวี่แววนะครับว่าจะไปติดต่อประสานงานนะ กับทางฟิลิปพาชเค จูดเบลนะครับไม่รู้ว่าติดตามผลหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบแต่ที่แน่ๆผมเห็นวี่แววของมาดามแป้งนะท่านมีวิสัยทัศน์ ที่จะสร้างทีมโปรแน่นอน เพียงแต่ว่ามันติดปัญหาอุปสรรคนานาประการ ในวิธีการทำฟุตบอลของชาติเราเนี่ย ผมต้องพูดในคลิปที่แล้วครับว่าทำแบบนี้อีกร้อยปีก็ไม่ไปไหนเผลอๆนะครับต่อไปเราจะแพ้มาเลเซียแพ้ แพ้แม้กระทั่งอินโดนีเซียนะแล้วเราก็แพ้เวียดนามไปแล้วนะ นะครับใน เอ เอฟ เอ็ม เราแพ้ไปแล้วนะครับ และเราจะไม่สามารถสู้กับทีมระดับกลางของเอเชียได้เลยซึ่งมันเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าเราแพ้เติร์กเมนิสถานซึ่งเป็นทีม นะครับในย่านตะวันออกกลางที่มี ranking ฟีฟ่าต่ำกว่าเราสุดกูครับ แต่ไม่ใช่ผมพูดแบบนี้ประมาทฝีเท้าเติร์กนะเติร์กเนี่ยมีฝีเท้าดีนะ อยู่ในระดับกลางของเอเชียเลย นะครับแต่เราควรจะทำให้ดีกว่านี้ เพราะเราใช้นักเตะที่ไม่มีประสิทธิภาพ นี่เองครับผมถึงบอกว่าผมเริ่มแปลกใจแล้วล่ะอิชิมาทำแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่การสร้างทีมแบบญี่ปุ่นแล้วล่ะครับ คำว่า Japan Way เนี่ยเราต้องเป็นครอบครัวฟุตบอลต้องเข้าใจระบบนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วครับบทสรุปง่ายๆเลยตอนนี้เราเหลือเวลาเพียงน้อยนิดนะ ที่เราจะแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ที่เราสามารถประกอบร่างใหม่ทำทีมใหม่เหมือนมาดามแป้งกำลังจะปฏิรูปชบาแก้วนี่แหละ ผมอยากให้ปฏิรูปทีมชาติไทยชุดใหญ่ทันทีครับ ในทัวร์นาเมนต์นี่แหละคิงคัพเดือนกันยายนเนี่ยตอนนี้เรายังมีเวลาเรียกตัวนักเตะได้อีกประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยพอมีเวลาครับ จากนั้นนะครับสี่แมตช์เมเจอร์ที่เราจะแข่งขัน ชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือกเนี่ย เราก็เรียกตัวนะครับนักเตะจากยุโรปมาอีกซึ่งเป็นนักเตะไทยตามพรบสัญชาติไทยครับ ถ้าเราเข้าใจตรงจุดนี้หนักแน่นเราจะไม่พูดว่าเอานักเตะยุโรปมาเพียงชั่วคราว ไม่ต้องชั่วคราวครับทำไปตลอดชาติเลยครับทีมชาติไทยต่อไปเนี่ย ถ้าโปรไฟล์ต่ำนะครับระดับเกรดมาตรฐานใน การต้นสังกัดนะครับ เราต้องต้องเอาคะแนนวัดเลยถ้าถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องติดครับ ถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องติดครับ ส่วนการพัฒนาเยาวชนเราก็พัฒนาไปพัฒนาให้อย่างเต็มที่แต่ต้องพัฒนาเยาวชน มุ่งไปสู่นะครับการเป็นนักเตะอาชีพสังกัดสโมสรในไทย จากนั้นต้องนะครับสร้าง passion ให้เด็กอยากจะไปต่างประเทศ สโมสรในไทยก็จะได้รายได้ในการขายตัวนักเตะ นะครับ แล้วเราค่อยไปเรียกมาติดทีมชาติครับ ต้องทำแบบนี้ไปตลอดชั่วกาลนานเหมือนทีมชาติญี่ปุ่น นี่คือเส้นทางนะครับที่เราจะต้องทำเพราะญี่ปุ่นเนี่ย พูดง่ายๆว่าเขาไม่บอกเราทั้งหมด เขาไม่บอกเราทั้งหมดแต่เราก็อ่านไม่ออกเอง และเรามาเอาการพัฒนาเยาวชนมาปนกับชุดใหญ่อยู่แบบเนี้ย เราวนอยู่ในอ่างมาห้าสิบปีแล้วครับ เราทำแบบยุคนะครับแปดศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ เราไม่เคยเปลี่ยนแปลง คิดแบบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ หนึ่งบวกสองต่อไปเอามาบวกไปบวกมาหนึ่งบวกสองกลายเป็นหนึ่งแล้ว เพราะอะไรครับเพราะว่าเราคิดว่าสร้างบ้านจะต้องสร้างฐานรากก่อนไปถึงหลังคาเราต้องสร้างเยาวชนเราไปเรื่อยๆถึงหลังคา ต้องกราบขออภัยนะครับ ฟุตบอลทีมชาติไทยไม่ใช่หลังคาบ้านนะครับ ฟุตบอลทีมชาติไทยคือบ้านทั้งหลังครับ คุณมาสร้างฐานรากกันอยู่แบบนี้ แล้วมันยังไม่ถึงตอม่อสักทีครับมันอยู่ในดินอยู่เลยล้มแล้วล้มอีก นะครับคุณจะเป็นกลุ่มนักกีฬาใต้ดินไปอีกนานไหมครับจะเป็นอินดี้ไปอีกนานไหมเนี่ยฟุตบอลอินดี้อ่ะไทยแลนด์อินดี้อ่ะ นะครับจะเป็นอีกนานไหมครับ เราควรจะพัฒนานะทำไมการพัฒนาเยาวชนเราล้มเหลวท่านรู้ไหมครับไม่ใช่เพราะงบประมาณไม่มีนะอันนั้นส่วนหนึ่ง มันจะมีงบประมาณได้ไงล่ะครับพัฒนาเยาวชนในเมื่อทีมชาติไทยเรายังตอกต่อยอยู่แบบเนี้ย ไม่ไปไหนมาไหนเนี่ย ล้มแล้วล้มอีก นี่ผมบอกตรงนะทีมไทยยุคของโค้ชซิโก้ที่เป็นนักฟุตบอลยุคของตะวันศรีปานเนี่ยเก่งกว่านี้เยอะครับ ยุคของพี่เจก็เก่งกว่านี้เยอะ ทำไมการพัฒนาเยาวชนเราล้มเหลว นี่คือคำถามนะ เมื่อรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ล้มเหลวแล้วยังไปก้มหน้าก้มตานะที่จะดึงเยาวชนเรามาติดทีมชาติอีก คุณคิดว่าคุณฉลาดไหมคุณทำแบบเนี้ยนะครับผมรู้ว่ามันไม่ฉลาดเลยแล้วก็ไม่ฟังด้วย บ้านต้องสร้างจากฐานรากนะเปิดแบบแปลนดอกแบบโครงสร้างเปิดออกนะครับแผ่นแรกเลยดูฐานรากสร้างขึ้นมาแต่ขอโทษครับ เขาไม่ได้ไปสร้างบ้านอยู่ทีมชุดใหญ่ครับ ทีมชุดใหญ่คุณต้องยกบ้านทั้งหลัง ที่ดีที่สุดนะไปประกวดประชันเขาครับ ไม่ใช่คุณจะมาขุดดินเอากรรมกรมาขุดดินมามัดตะแกรงลงแล้วก็จะเท footing กันอยู่นั่นนะ แล้วยกเลิกนะไปแข่งกับเขาก็แพ้เขา พอจะมองเห็นภาพนะครับว่าชุดใหญ่จะต้องไม่มีการก่อสร้างที่นั่น ต้องเป็นชุดที่สามารถแข่งกับชาวโลกได้สามารถออกมาตั้งโชว์ได้ คิว ซี เข้ามาแล้วครับ เจ้าของบ้านเขาก็มาแล้วเขาขับรถเข้ามาแล้วเจ้าของบ้านเขาคุณจะมาเทฐานรากอะไรล่ะเขาจ่ายตังค์หมดแล้วครับเขาจะมาประกวดกันแล้วครับในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์เนี่ย คุณต้องนะครับ ดึงส่วนประกอบที่ดีที่สุด ถ้าคุณสร้างยังไม่ทันคุณต้องดึงส่วนประกอบมาจากยุโรปมาประกอบให้เป็นบ้านคฤหาสน์ที่คุณจะไปประชันกับ ทีมชาติในย่านเอเชียได้เพื่อจะลุ้นไปฟุตบอลโลก ใครก็จะมาเอาคุณล่ะครับ เสายังไม่ได้ทำไม่ได้ตั้งเสาไม่ได้เทเสาเลยนะ พัฒนาไปก็ปิดโซนไปครับอายเขาไปไว้ฝั่งนู้นครับพัฒนาเยาวชนน่ะ พัฒนาไปครับจนกว่าจะเป็นบ้านเป็นหลังให้ได้เขาไม่เอามานีมานะนะ ที่มีความเพียรน่ะ ไม่ต้องมาความเพียรอยู่ชุดใหญ่เลยครับ ไปมานีมานะอยู่ในเขตโซนที่เขาติดว่า safety first นี่เขตก่อสร้างห้ามเข้านะครับที่เขามีป้อมยามนู่นนะครับไปพัฒนาอยู่ข้างในนู่นครับอย่ามาให้ชาวโลกเขาเห็นครับ เขตอันตรายห้ามเข้านะเขตกำลังพัฒนานะ คือโซนที่สองคือการพัฒนาภายใน และเขตนั้นนะ จะต้องไม่คิดฝันว่าจะสร้างเสร็จแล้วจะส่งมาตั้งสู้กับทีมชาติได้ คุณต้องเอาเยาวชนเราออกไปนอกประเทศก่อน ให้ไปผ่าน คิว ซี ก่อน นะครับประทับตา Thailand Standard ให้ได้ตามธรรมนูญฟุตบอลไทยก่อนนะครับถึงเอาออกมาโชว์ ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ที่จะชนกับชาวโลกเขาอะ และนะครับคณะกรรมการชุดใหญ่จะเป็นคนคัดสรรเองว่า จะเอาเนี่ยนักเตะคนนี้นะเอามาตั้งไว้เป็นบ้านที่เราจะสู้เขาได้เพราะฉะนั้นความคิดในการสร้างทีมชาติไทยในการเทฐานรากขึ้นมาสู่หลังคาเนี่ยเลิกคิดได้เลยครับ คุณจับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแล้วมาใช้กับระบบระบบฟุตบอลของไทยๆเราเนี่ย อันนั้นมันเป็นระบบของฝรั่งเขา เราต้องทำตามแบบนะครับของเอเชียตะวันออก นะครับโดยการทำพีระมิดสองยอดมีความเข้าใจในวงการครอบครัวฟุตบอลที่แตกต่างจากยุโรป เราต้องรู้ว่าเรานะครับไม่มีนะครับศักยภาพเท่าเขาในการที่จะใช้นักเตะภายในของเราขึ้นมาตรงๆอย่างทีมชาติเราต้องรู้ เราต้องยอมรับจุดนี้ให้ได้ วิสัยทัศน์เราต้องไม่ผิดนี่เราวิสัยทัศน์มาผิดมาสิบปีแล้ว ต้องแก้นะครับวันนี้ต้องทำทีมโปรทันทีครับ ทีมโปรดังกล่าวตอนนี้เด็กไทยเราอยู่ในยุโรปเนี่ยมีเฉพาะลูกครึ่งส่วนใหญ่ มีไม่กี่คนที่เป็นเด็กไทยแท้ไม่เป็นไรครับดึงมาก่อน ใช้นักเตะเกรดเอเชียอย่างสุพนัทเหมือนตานะใช้นักเตะที่เคยติดทีมชาติแล้วอย่างนิโก้ เจ้าเช็ค นะครับใช้โจนาธานเข็มดีใช้เบนเดวิดใช้กันธนวัฒน์ ซึ่งเป็นนักเตะที่นะครับมีเซนส์ฟุตบอลในยุคใหม่เนี่ยร่วมทีม และนักเตะเหล่านี้นะครับเขามีช่วงอายุที่จะแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ได้ครับ ถ้าใครไม่มาก็ไม่เป็นไรครับ แต่เราต้องเรียกมาให้หมด ทันทีครับถ้าไม่งั้นเราไม่เวลาเราไม่เหลือแล้วที่จะไปฟุตบอลโลกสองพันสามสิบนะ ไม่เหลือแล้วครับเวลาเราไม่เหลือแล้ว เราต้องรีบตั้งทีมเจรจานะครับสำหรับนักเตะไทยเราที่อยู่ในยุโรปทุกสโมสรให้ด่วนที่สุด และเราจะต้องไม่มาสร้างทีมในชุดใหญ่อีกเด็ดขาดเพราะตอนนี้เราอยู่ในทัวร์นาเมนต์ที่ชาวโลกคือพูดง่ายๆว่าผ้าม่านบนเวทีมันเปิดออกแล้ว นักแสดงเราเนี่ยยังใส่กางเกงยังไม่เสร็จอันนี้มันไม่ได้นะครับกรรมกรกำลังขุดฐานรากเทปูนกันอยู่แย่เลยนะครับเขาเปิด เขาเปิดฉากออกมาแล้วครับผ้าม่านมาแล้วเนี่ยทัวร์นาเมนต์ major ของฟีฟ่านะครับ เรายังจะดึงนักเตะนะครับที่เป็นตัวสำรองในรุ่น U ต่างๆขึ้นมาลองทีมในชุดใหญ่อีกแล้วครับ จะสร้างก็นู่นครับไปสร้างอยู่ข้างนอกครับ ทัวร์นาเมนต์ major ท่านต้องเข้าใจนะชิงแชมป์ชาติเอเชียต่อฟุตบอลโลกเนี่ยมันคือทัวร์นาเมนต์ที่เปิดฉากออกบนเวทีโลกครับ ถ้าเราไม่ทำตอนนี้มันเป็นเรื่องที่แย่แล้วมันเรื่องตลกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเราคิดอะไรกันอยู่เพราะฉะนั้นแล้วครับผมมองว่าวันนี้นะครับจะได้ยินมาดามแป้งแถลงข่าวเกี่ยวกับชบาแก้วและหวังว่าจะเห็นสมาคม ทำทีมโปรทันทีครับ ปรับโครงสร้างใหม่ของทีมชาติเราทันทีเพราะตอนนี้เราอยู่ในทัวร์นาเมนต์ major ตัวนี้สำคัญที่สุดนะ และต้องใช้วิธีการนี้ไปตลอดตอนนี้อาจจะมีนักเตะลูกครึ่ง ต่อไปนะถ้าเขาลูกครึ่งเขาเก่งเขาก็ต้องมาสิครับเขาเป็นคนไทยอ่ะ และต่อไปเด็กเรานะ เหตุที่ไม่สามารถพัฒนาเยาวชนได้เพราะเราไม่มีตังค์ครับ ถ้าเราไปฟุตบอลโลกเราก็มีตังค์ไง นะครับถ้าเราพัฒนาถูกนะครับไม่มามั่วอยู่ตรงบริเวณชุดใหญ่ในการพัฒนาเราพัฒนาอยู่ในรั้วเรา สักวันหนึ่งเราก็ต้องแข็งแกร่ง แต่ทัศนคติเราเนี่ยพัฒนาเด็กขึ้นมาสู่ทีมชาติมันผิดไงมันก็เลยไม่ไปไหนมาไหน แต่ถ้าเราตั้งเป้าใหม่พัฒนาเด็กๆของเราขึ้นสู่สโมสรในไทยลีกต่อไปก็ให้เด็กเนี่ยมี passion ในการที่ไปค้าแข่งอย่างต่างประเทศ ต้องไปแบบนั้นครับ โลกเขาต้องไปแบบนั้น และในอนาคตถ้าเราไปฟุตบอลโลกเรื่อยๆถ้าเราไปได้นะสเกลนะครับ สโมสรจากยุโรปเขาก็จะมองเด็กไทยครับ เด็กไทยเราก็จะได้ไปอยู่ยุโรปเยอะเหมือนญี่ปุ่นไง คุณมองไม่เห็นกันจริงๆเหรอเรื่องเนี้ย เราจะมาก้มหน้าก้มตาพัฒนาอะไรกันครับเด็กทีมชาติไทยข้างในบ้านเราเนี่ยเพื่อจะติดทีมชุดใหญ่เนี่ย เรากำลังทำอะไรกัน นะครับ ทำทำทีมโปรทันทีครับตอนนี้ไม่ต้องปฏิเสธและทีมโปรทีมนี้ เมื่อหมดรุ่นเนรวันหมดรุ่นจูดเบลแล้วเนี่ยก็หารุ่นต่อไป รอนะครับหารุ่นต่อไปแล้วเอาเงินเอาทองเข้ามาประเทศเราไปฟุตบอลโลกให้ได้ นะครับไปทำให้สเกลนะครับของลีกเอิงสเกลของพรีเมียร์ลีกสเกลของบุนเดสลีกาเขามองเด็กไทยเราให้ได้ เพราะทีมไทยเราไปพื้นที่ฟุตบอลโลกแล้วเขาจะมองเองครับเหมือนเขามองนิโก้นั่นแหละบุนเดสลีกาเนี่ยที่ไปอยู่ลีกสองอ่ะ ต้องทำแบบนั้นให้ได้จากนั้นเด็กเราก็จะเริ่มมีโอกาสได้ไปยุโรปมากขึ้น การพัฒนาก็จะเป็นผล แต่การพัฒนาแบบไม่มีตังค์เนี่ยแบมือขอเงินเนี่ยเลิกสักทีครับ ตั้งโครงการขนาดใหญ่ว่าจะทำลีกเยาวชน ตั้งโครงการขนาดใหญ่ว่าจะทำอะคาเดมี่ทำสนามฝึกซ้อมให้เด็กๆทั่วประเทศไทยคุณจะเอาตังค์มาจากไหนครับ แล้วทำแล้วมันเป็นยังไงครับเขาเปิดผ้าม่านออกแล้วเนี่ยคุณยังจะมา ขุดฐานรากให้เขาเห็นอีกเหรอ เราต้องรู้จักกาลเทศะนะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่บนทัวร์นาเมนต์ major ของโลกใบนี้ทีมชาติทุกชาติของโลกใบนี้เนี่ย เขาไม่มาสร้างทีมในทีมชุดใหญ่ครับ หวังว่าคลิปนี้จะกระจ่างนะครับสั้นๆและเราต้องทำแบบนี้ไปชั่วกาลนาน ดึงนักเตะจากยุโรปเข้ามานะครับดึงนักผมพูดถึงยุโรปเพราะว่าโปรไฟล์เขาสูงกว่ากว่าเจลีกครับและเจลีกโปรไฟล์สูงกว่าเราตามระดับขั้นตอน เราต้องนะครับดึงนักเตะตามระดับโปรไฟล์ครับ เข้ามาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ตลอดกาลนานเทินเลยครับ ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเลย ส่วนเด็กเราภายในประเทศจะได้ออกไปยุโรปเองครับ มันจะเป็นไปเองเหมือนเราทำดีทำกรรมดีจากเหตุเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเป็นผลเอง แต่ถ้าเราทำผิดทำถูกนะครับหน้ามืดตามัว พัฒนาเนี่ยอะไรกันก็ไม่รู้ครับ ตังที่ไหนล่ะครับขอรัฐบาล นี่มันมันเป็นระบบอุปถัมภ์นะมันเป็นระบบที่เราเคยชินกับระบบรัฐสวัสดิการ จะไปสู้อะไรกับชาวโลกเขาได้ครับปรับเปลี่ยนทันทีครับ ถ้าอยากจะไปข้างหน้านะ ผมก็หวังว่านะ ผมอยากจะนะครับได้ยินนะครับคำพูดจากทางนายกของเรามาดามแป้งเนี่ย ในการปรับเปลี่ยนเรื่องนี้อย่างเฉียบขาดทันที มันทำได้แน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เราที่อยู่ในวงการต้องช่วยกันทุกฝ่ายครับ เราต้องเห็นแก่ประโยชน์ของชาตินะครับถ้าเรารู้ว่ามันผิดพลาดมาห้าสิบปีแล้วเราต้องปรับเปลี่ยนทันทีครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้ถ้าเราจะทำความเข้าใจนะครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติบางวิธีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชียเปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบรองคาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีเติงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษสุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเปิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร